สวัสดีค่ะ โอ้โห มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ นี่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแม่บ่อเงินน้องคำแพงคุณแม่สายฟ้านะคะทางนั้นจะเป็นพี่ยอดทองแล้วก็น้องนำโชคนะคะ ทองคำทองแท่งพี่อรไทยพี่น้ำเพชรนะคะ แล้วก็เด็กน้อยตัวอ้วนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ความ อนุเคราะห์นะคะได้ความเมตตามาจาก ครอบครัวคุณยายวัชรีเวชรักษ์นะคะ FC จากชลบุรีนะคะ ทุนนิธิอาจารย์เจริญนะคะ คุณวัชรีเวชรักษ์ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นบุพการีอนุสรณ์นะคะแด่ท่านอาจารย์เจริญเวชรักษ์นะคะ วันนี้เนาะคุณยาย วัชรีเวชรักษ์นะคะ หรือคุณยายศรีนะคะ และครอบครัวได้จัดเลี้ยงอาหารช้างนะคะ เพื่อให้เป็นอานิสงส์ทานบารมี อุทิศแก่ท่านอาจารย์เจริญเวชรักษ์นะคะ หรือว่าคุณตาเจริญเนาะนะคะ นี่แล้วก็ เราก็จะมานะคะ หากคุณตาเจริญนะคะ ยังทราบได้ด้วยญาณวิถีใดแล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนา นะคะ แล้วก็ ส่วนบุญกุศลนะคะแด่คุณตานะคะ ให้คุณตาเจริญนะคะ พ้นทุกข์ทุกสถานเสวยสุขในทิพยวิธานนะคะ ตลอดกาลทุกเมื่อเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะร้องนะคะ แล้วก็ ส่งเสียงนะคะ ให้คุณตาเจริญนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ พ้นทุกทุกสถานเลยนะคะเด็กๆ1 2ขอเสียงหน่อยค่ะ นี่ โอ้โห โอ้โหส่งเสียงให้คุณตาเจริญนะคะ ขอให้ คุณตาเจริญนะคะ พ้นทุกทุกสถานนะคะเสวยสุขในทิพยวิธานนะคะ ทุกการทุกเมื่อเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กอ้วนนะคะ ก็จะขอเป็นเด็กน้อยหัวจุกนะคะ ให้คุณยายศรีเนาะส่งรอยยิ้มให้คุณยายศรีและครอบครัวนะคะ ครอบครัวคุณยายวัชรีเวชรักษ์นะคะ FC จากชลบุรีนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ทีมงานช้างแสดงนะคะ วันนี้จัดหนักจัดเต็มมาอีกแล้วอ้วนไม่ไหวแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ คุณยายขา <laughs> นะคะอ้วนจะไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานนักแสดงโชว์สเต็ปให้ คุณยายและพี่ๆ FC นะคะ ได้ชมกันนะคะ อ้วนทนไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมเพลงก่อน อ้วนชุดจะหลุดแล้วนะคะ โอ้โห ทีมงานช้างแสดงนะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะฟาดไปเลยอ้วนฟาดไปเลย โอ้ มีเสียงร้องมาด้วยนะคะ นี่วันนี้ก็จะให้เต้นอีกสัก2 นาทีก่อน โอ้โห ไม่ค่อยจะชอบหมอลำสักเท่าไหร่นะคะ ฝากนะคะ น้องยอดทองน้องนำโชคนะคะ น้องทองคำทองแท่งนะคะ พี่อรไทยนะคะ พี่น้ำเพชรคุณแม่สายฟ้านะคะ แล้วก็น้องบ่อพลอยขี้ดื้อฝากทีมงานหมอลำซิ่งนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่ FC ด้วยนะคะ อยากจัดงานสังสรรค์เนาะ งานมงคลต่างๆนะคะ ติดต่อทีมงานนี้ได้เลยนะคะ จ้างพันเล่นหมื่นจ้างหมื่นเล่นแสนนะคะ ทีมงานนี้ โอ้โห <laughs> น้องคำแพงไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โหโอ้โหนี่โอ้อ้วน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 งานแดนยังไม่เสร็จอ้วนงานแดนยังไม่เสร็จ <laughs> โอ้โห ดูค่ะ โอ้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  เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะให้ชมความหล่อความสวยนะคะ อันนี้พี่น้ำเพชรนะคะ พี่น้ำเพชรนะคะนกแก้วเสียงหวานหวานนะคะนี่ที่พี่ๆสอบถามว่า เสียงหวานหวานนี่ใครพี่น้ำเพชรนะคะ แล้วต่อมาก็เป็นพี่อรไทยนะคะนี่ ถัดมาจะเป็นพี่ทองคำทองแท่งนะคะ ช้างแฝดแล้วก็เป็นน้องนำโชคกับน้องยอดทองจ้า โอ้โห ทีมงานนี้นะคะถัดมาจะเป็นคุณแม่สายฟ้านะคะ น้องคำแพง แล้วก็น้องบ่อพลอยกับคุณแม่บ่อเงินนะคะ เด็กๆขอบคุณหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห โอ้โห ถ้าสวัสดีแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมีคะแนนนะคะ ให้เป็นขวัญและกำลังใจนะคะของพี่น้องครอบครัวช้างของเราด้วยนะคะ เชือกแรกเลยนะคะ พี่น้ำเพชรนะคะนี่ ให้พี่น้ำเพชรก่อนนะคะ พี่น้ำเพชรแล้วก็พี่อรไทยนะคะ พี่อรไทยค่ะ โอ้ พี่อรไทยนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้ทองแท่งทางนี้ทองแท่งนะคะ อันนี้พี่ทองคำค่ะพี่ทองคำสองซอง สองซองโอเคค่ะทองเลยแล้วกันนะคะเก็บได้ไหมลูก นำโชค นำโชคลูก โอเค นี่น้องนำโชคกับพี่ยอดทองนะคะต่อมาจะเป็นแม่สายฟ้าจ้า แม่สายฟ้านะคะ แม่สายฟ้า ถัดมาจะเป็นน้องคำแพงนะคะ น้องคำแพง ถัดมาจะเป็นคุณแม่บอกเงินนะคะ คุณแม่บอกเงินนะ แล้วก็อันนี้คือของอ้วนนะคะ แต่อ้วนไม่ไหวแล้วนะคะ กินแต่แตงโมเลย
เอาอ้วนเก็บก่อนลูกเก็บก่อน
เก็บยังไงลูกเก็บยังไง
เก็บก่อนแล้วเก็บ
เก็บยังไงลูก
กี่
เก็บยังไงเก็บยังไง
อันนี้ก้อยดี เอาไปให้พี่บัวขาว
เอาไปให้คุณตาไปให้คุณตา ให้คุณตาคุณตาเก็บไม่เป็นฝากพี่บัวขาวไว้ก่อนนะคะ
เก็บชุน
ฝากไว้กับพี่บัวขาวครับ
เก็บ
เก่ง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  ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับมอบ ขวัญและกำลังใจนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มี ให้พี่ๆไว้กลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ กินได้เลยจ้า เอ๊ะแล้วคะแนนอะไรยัง เดี๋ยวให้แม่ควานนะคะ ช่วยยกออกก่อนเนาะ กินกันไปเลยนะคะ วันนี้เนาะก็ได้ความเมตตานะคะ จากทุนนิธิอาจารย์เจริญนะคะ คุณวัชรีเวชรักษ์เนาะนะคะ ทุนนิธิได้ตั้งขึ้นเพื่อเป็นบุพการีนะคะ อนุสรณ์แด่ท่านอาจารย์เจริญเวชรักษ์นะคะ ได้เลี้ยงอาหารช้างในวันนี้นะคะ ขอให้เป็น อานิสงส์ทานบารมีอุทิศแก่ท่านอาจารย์เจริญเวชรักษ์นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าคุณตาเจริญนะคะ หากคุณตาเจริญนะคะ ยังทราบได้ด้วยญาณวิถีใดแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณตาเจริญได้ อนุโมทนาและมีส่วนแห่งบุญกุศลนี้นะคะ แด่คุณตานะคะ ให้คุณตาพ้นทุกข์ทุกสถานนะคะ เสวยสุขในทิพย วิธานนะคะ ในทุกการทุกเมื่อเลยนะคะ ได้เลี้ยงพี่น้องช้างนะคะ ช้างตกงานด้วยนะคะ คุณแม่บอกเงินในวันนี้นะคะ พี่น้องทีมงานนักแสดงของเรานะคะ อ้วนได้แตงโมไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะ <laughs> แบ่งมาโอ้แม่บอกเงินนะคะ อันนี้แม่ของน้องบ่อพลอยนะคะ ถูกใจมากเลย กินแบบเหลือล้นเลยนะคะ ทานบารมีใหญ่หลวงในครั้งนี้นะคะ ได้รับความเมตตาจากครอบครัวคุณยายศรีนะคะ หรือว่าคุณยายวัชรีเวชรักษ์นะคะ FC จากทางชลบุรีนะคะ แม่นิกนะคะ ยินดีและดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญใหญ่มากๆอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะคะ ท่านใดอยากให้แม่นิกจัด เลี้ยงอาหารโต๊ะจีนช้างในโอกาสต่างๆนะคะ ติดต่อแม่นิกได้เลยนะคะ ครอบครัวของเรายินดี จัดให้พี่ๆนะคะ ในงาน งานสำคัญต่างๆนะคะ ท่านใดอยากทำบุญทำทานเนาะนะคะ โอ้แม่สายฟ้าถูกใจเหลือเกิน คุณปู่เดินข้างหลังได้ไหมคะ เดินข้างหลังได้ไหมคะ โอเค ขอถ่ายให้ครบทุกเชือกนะคะ ดูค่ะ กินอิ่มทุกเชือกเลยค่ะ เหลือล้น เดี๋ยวตรงนี้หมดมาตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีใครแตะเลยเพราะว่าเยอะมากนะคะ แม่นิกจัดหนักจัดเต็มให้เยอะมากจริงๆค่ะ ผลไม้ทุกสิ่งอย่างล้างด้วยน้ำเกลือทุกอย่างแล้วนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือทุกอย่างแล้วค่ะ กินได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ทองแท่งนะคะ น้องบ่อพลอย น้องคำแพง พี่น้ำเพชรนะคะ พี่อรไทยนะคะฝั่งนู้นจะเป็นพี่ทองคำพี่นำโชค พี่ยอดทองนะคะ โอ้โห เสียงกินกรุบกรับอะไรอ้วน โอ้โห โอ้โห ถูกใจเหลือเกิน ถูกใจเหลือเกิน จะไม่ไหวแล้ว แม่สายฟ้ากับแม่บอกเงินก็กินเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแต่วัยรุ่นเลยจะหมดเร็วหน่อยนะคะ โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะวัยรุ่นนะคะ โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะรุ่นแม่ ให้เด็กๆกินแบบ enjoy กันไปทุกเชือกเลยนะคะ เหลือล้นเลยนะคะ อาหารนะคะ แล้วเราจะพาไปดู พี่บัวขาวนะคะ พี่บัวขาวก็มีเด้อ วันนี้พี่ควานปาไม่ได้มานะคะ ไม่มีใครขี่พี่บัวขาว พี่บัวขาวกินตรงนี้ก็ได้ นี่ของพี่บัวขาวนะคะ ต่อไป คุณตาแสนดีจ้า คุณตาแสนดีก็มานะจ๊ะ คุณตาของน้องพลอยวัย50กว่าปีแล้วนะคะ คุณตาเนี่ย คุณตาก็กินอยู่ตรงนี้นะคะ คุณตาก็จะกินเรื่อยๆนะคะ คือกินแบบตามอายุตามวัยนะคะ พี่ๆขาเขาจะกินแบบกินรีบกินเร็วแบบวัยรุ่นก็ไม่ได้นะคะ นี่คุณตาแสนดีนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ครอบครัวคุณยายวัชรีเวชรักษ์มากๆเลยนะคะ ที่ ได้จัดงานเลี้ยงขึ้นครั้งที่2แล้วนะคะ ให้พี่น้องช้างตกงานนะคะ แล้วก็พี่น้องช้างแสดงในวันนี้นะคะ จัดใส่ชุดจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ อันนี้แม่บอกเงินนะคะ ก็บำรุงแม่ๆหน่อย ทั้งแม่บอกเงินทั้งแม่สายฟ้านี่เป็นเพื่อนกันนะคะ เนาะ อ้วน ได้กินแล้วไม่สนพี่สนน้องสนแม่เลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่สนใครทั้งนั้น ไม่สนใครทั้งนั้นเลย ใครจะทำอะไรก็ทำไป โอ้โห วันนี้ถือว่าเหลือล้นมากเลยค่ะ พี่ๆขาดูค่ะ กินกันไปแบบยาวๆเลยนะคะ คือกินแบบกินจนโอ้โห ดูค่ะ ทีมงานวัยรุ่นเหยียบมาทางนี้ได้เลยค่ะ ทีมงานวัยรุ่น <laughs> ทีมงานวัยรุ่นหมดแล้วนะคะ2โต๊ะฝั่งนู้น <laughs> วัยกำลังกินนะคะ คุณพ่อควานบอกว่าวัยกำลังกินวัยกำลังนอนเนาะ ทีมงานวัยรุ่นนะคะ หมดแล้วก็มาฝั่งคุณแม่บ้างนะคะ นี่ฝั่งคุณแม่ สะอาดแน่นอนนะคะ แม่นิกรับประกันเลยนะ ผลไม้นี่สะอาดทุกอย่างอย่างแน่นอนนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือทุกอย่างเลยจ้า โอ้กินกันเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ กินจนแบบโอ้โห ดูค่ะ คือเยอะมากจริงๆนะคะ <laughs> น้องอ้วน น้องอ้วนไม่สนใจใครเลยนะคะ น้องอ้วนกินไม่สนใจใครเลย อุ้ยแม่สายฟ้ากินแก้มปริเลยอุ้ยแม่สายฟ้านะคะ แม่บอกเงิน โอ้พี่บัวมาแล้ว พี่บัวอดใจไม่ไหว <laughs> พี่บัวมากินกับเพื่อนๆเลย อ่ะ จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ วันนี้ คือผลไม้เยอะมาก น้องๆก็มาทั้ง10เชือกเท่าเดิมนะคะ แต่ว่า จัดหนักมากรอบนี้นะคะ โอ้12วันนี้12เชือกนะคะ โอ้อ้วนโยนทิ้งทำไม โอ้ ดูค่ะน้องคำแพงตัวจิ๋วแต่เจ๋วนะคะ สู้รุ่นพี่เลย <laughs> โอ้ยแสบแฮง โอ้โห ดูค่ะ
เอาแพงเอาเต็มที่เลย
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆโอ้โห
คำแพงเอาเต็มที่เลย
<laughs> กำแพงบุกเต็มเลยค่ะกับพี่บ่อพลอย
จ้ามาแกโป่งเลยเรา
<laughs> เปรียดบีคอยจาเลยค่ะ
ไม่อาบน้ำให้
กล้วยไม่ค่อยกินเลยจัดแต่แตงโมเลยนะคะเด็กๆแม่สายฟ้านี่จัดแต่แตงโมเลย
หันหลังใส่สร้างละ สุดยอดเลย
<laughs> ดูค่ะ
แค่กันกระสร้างคนก็อิ่ม
อาหารก็อิ่มคนก็อิ่มนะคะ พอควานหวานก็อิ่มคนก็อิ่ม ดูค่ะคืออัดแน่นมากเลยนะคะผลไม้เนี่ย โอ้โห ถูกใจทุกเชือกเลย พ่อเปิดไลฟ์สดหน่อยค่ะ ดูค่ะ ถูกใจแฮง โอ้ย เป็นแบบใดนี่ โอ้ คือกินโอ้วันนี้กินแบบยอมรับเลยนะคะว่า เยอะจริงๆนะคะ12เชือกที่มาในวันนี้แม่นี้จัดหนักจัดเต็มมากเลยปกตินี่ใกล้จะหมดแล้วแต่วันนี้ยังเหลือเต็มอยู่เลยนะคะดู โอ้ดูพุงแม่สายฟ้าค่ะ <laughs> พี่ๆดูพุงแม่สายฟ้านะคะเริ่มออกแล้ว นี่พุงพี่ยอดทองนะคะนี่ โอ้โห ดูค่ะเลือกกินกันเลยนะคะ อิ่มอร่อยถูกปากถูกใจมากเลย มีแต่ของอร่อยนะคะ ฮะ เขียนแบบที่เธอเขียนนั่นแหละ ถูกใจแฮง โอ้โห ค่ะต่อไปเราก็จะมาแจกนะคะของขวัญเนาะให้พี่น้องครอบครัว ชาวช้างของเราได้ถือกลับบ้านให้เด็กๆกินด้วยนะคะนี่ อิ่มทั้งตอนมากินอิ่มทั้งตอนกลับบ้านนะคะเชือกแรกนะคะจะเป็นพี่น้ำเพชรนะคะ พี่น้ำเพชรนะคะโอ้เสียงหวานมากเลยนะคะนี่ ต่อไป
เสียงครับ ครับ เสียง สวยหน่อย ครับ เสียง
ต่อไปนะคะพี่ทองแท่งนะคะพี่ทองแท่งค่ะ
ครับ
ต่อไปก็ พี่อรไทยนะคะ
โอ้
พี่อรไทย แล้วต่อมาก็จะเป็นพี่ทองคำนะคะ ครับ โอ้ ต่อไปน้องคำแพงก่อนเลยนะคะน้องคำแพงค่ะ
ยกขาสูงด้วย ยกสูงยกขา ยกขาสูงเลย
บอกคนหื้อบอกควัน
บอกคน
บอกควัน
ลอยลอย
โอ้ยอะไรเราควัน
ต่อไปจะเป็นน้องนำโชคแล้วก็น้องยอดทองจ้า
อาจารย์ดอกเล็กจึงบุกไหม
ติด ก็ต้องเข้าบ้านดอกนี่
ต่อไปจะเป็นคุณแม่สายฟ้าและคุณแม่บ่อเงินนะคะ
โอ้ยโอ้ย
อยู่ไอ้หัวสะพานเด้อ มองสะพาน
มาหาคุณแม่สายฟ้าเลยค่ะคุณยาย
ค่ะ มองสะพานนี่อ่อนน้ำสะพานนะ
นี่ก็จะเป็นคุณแม่สายฟ้านะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ ผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้นะคะ ได้ขอบพระคุณนะคะ คุณครอบครัวคุณยายวัชรีนะคะเด็กๆหันมา ขอบคุณคุณยายวัชรีหน่อยค่ะ ไหนน้องพลอยอยู่ไหนลูก น้องพลอยอยู่ไหน จะให้น้องพลอยนะคะ ได้และพี่น้องช้างในวันนี้นะคะ ได้ขอบคุณนะคะ ครอบครัวคุณยายวัชรีเวชรักษ์นะคะ ได้รับความเมตตาจากทุนนิธิอาจารย์เจริญนะคะ แล้วก็คุณวัชรีเวชรักษ์นะคะขอบคุณค่ะ เด็กๆขอบคุณค่ะ โอ้โห โอ้โห ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทุนนิธิอาจารย์เจริญคุณวัชรีเวชรักษ์นะคะ ได้ตั้งขึ้นเพื่อเป็นบุพการีอนุสรณ์แด่ท่านอาจารย์เจริญเวชรักษ์นะคะ เลี้ยงอาหารช้างวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้เป็นอานิสงส์ทานบารมีอุทิศแก่ท่านอาจารย์เจริญเวชรักษ์นะคะ หรือว่าคุณตาเริญนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ทีมงานนักแสดงนะคะ มีแต่ number one เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ